ดูวอลเลย์บอลสดไทยพบเมียนมาวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกา ถ่ายทอดสดวอลเลย์ซีเกม สองพันยี่สิบสาม โปรแกรมซีเกมวันนี้ ดูวอลเลย์บอลสดไทยพบเมียนมาวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกา ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลชายซีเกม สองพันยี่สิบสาม ส่งใจเชียร์วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยคว้าชัยชนะเหนือเมียนมา ได้สองเซตเป็นอย่างน้อยเพื่อการผงาดคว้าแชมป์กลุ่มทันที ผลงานของตบหนุ่มไทยซีเกม สองพันยี่สิบสาม ถือว่าฟอร์มเยี่ยมคว้าชัยชนะสองเกมรวดเหนือมาเลเซีย สามถึงศูนย์ เซต และเวียดนาม สามถึงหนึ่ง เซตเก็บได้ หก คะแนนเต็มรวมถึงการันตีผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่แน่นอนแล้ว สำหรับเกมนัดสุดท้ายในรอบแรกวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยพม่าจะลงสนามในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกา โดยพม่าตกรอบไปแล้วอีกหนึ่งเงื่อนไขสำคัญหากตบหนุ่มไทยคว้าชัยชนะได้สอง เซตเป็นอย่างน้อยจะคว้าแชมป์กลุ่มไปครองทันที